สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หลังจากเมื่อกี้คลิปที่แล้วนะครับ กำลังถ่ายให้พี่น้องได้ชมอยู่ดีๆก็ เกิดข้าศึกโจมตีมาซะงั้นครับ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา รับชมการ ล้มต้นไม้นะครับ เพื่อจะเอาดินโพนฮะ ฮะ อย่าอย่าไปหันเด้อไปเดินหน้าบางสัตถอยหลังกลับมาได้อยู่อย่าอย่าเขามาปองนี่ ตอนนี้ก็จะเอาดินโพนฮะ ดินโพนไปขาย นี่ครับ ตอนนี้ป๋าก็ กำลัง รื้อต้นไม้ออกก่อนครับ โพนก็มีแต่โพนใหญ่ๆครับ อย่างเงี้ย โพนเงี้ย นะครับ แต่ก็ต้อง เคลียร์ต้นไม้ออกก่อนครับ เคลียร์ต้นไม้ออกก่อน ส่วนรถไถก็ วิ่งเคลียร์ลิงครับ เคลียร์ลิงเส้นทาง ตอนนี้สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เหมือนที่เห็นนี่แหละ เพราะว่ามีฝนตกลงมาครับ มาดูว่า ป๋าแกจะตีโพน เอาดินนะครับ มีคนสั่งดินโพน นะครับ สองร้อยเรา โค่นอย่างเดียวฮะ นี่ ถ้าเป็นหัวหน้าโจยนี่ก็จอมทำลายล้างใช่ไหม พี่ตุงตั้งฉายาให้จอมทำลายล้าง แต่นี่ก็ ดินโพนนี่มีแต่คนต้องการนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นดินที่ มี แร่ธาตุและสารอาหารเยอะมากนะครับ เขาก็จะเอาไปปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ทำสวน หรือ ต้นไม้ออกก่อน เที่ยวแรกนี่เดี๋ยว น่าจะเป็นถ้าไม่อินดี้ก็จะเป็นเจ้าเป๊กอนุชิตครับ ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวให้ป๋าแก เคลียร์ต้นไม้ก่อน อู้ นี่ครับ ตั้งแต่ทำปั๊มมาใหม่นี่ก็โอเคครับ ไม่โหลดไม่อะไร ควันไม่มีด้วยนะ ทำงานได้คล่องกว่าเดิมนะครับ วันนั้นปั๊มมีปัญหาครับ นิ้วล็อกมันหัก นิ้วปั๊ม ไฮดรอลิกหัก ตอนนี้นี่โพนมีแต่โพนใหญ่ๆแล้วครับ ตรงนี้ อินดี้ก็จอดอยู่นี่ครับ หลังจากเข้ามาเป็นคันแรกก็จบชีวิตเป็นคันแรกเหมือนกัน <laughs> โอ้ เดี๋ยว หาป๋าก่อนว่าเอามาใส่เลยไหม เดี๋ยวจะเอาอินดี้ไปใส่ดินครับ ตั้งลำละ ไประยะทางวันนี้ก็จะไกลหน่อยนะครับ แต่ว่าค่าเที่ยวก็แพงนะฮะค่าเที่ยวเที่ยวละสี่ร้อยบาท เที่ยวละสี่ร้อยก็ ระยะทางไปกลับก็น่าจะ เป็นสิบกิโลครับ ระยะทางไปกลับน่าจะเป็นสิบกิโล อ่าเอาไปเทที่แถวแถว หน้าโรงเรียนครับ รีสอร์ทเอ่อลุงอะไรนะ ลืมชื่อแล้ว เอ่อ เรือนรักรีสอร์ทนะครับเห็นบอกว่าเป็นเรือนรักรีสอร์ทอ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับรถดำ หลายคันจอดรออยู่ข้างนอกครับมาดูว่าอินดี้จะออกได้ไหม ตอนนี้ป๋าก็ ใส่ดินแล้วนะ นี่ครับก็เอาดินโพนครับผม ดินโพน เปิดกระจกไม่ได้ครับดินมันปลิวมา เจาะดินโพนเนี่ยครับ โดย เอส เค สองร้อยนะครับของเรา นี่ภาพนี้ก็จะออกสีฟ้าๆหน่อยเนื่องจากว่ากระจกผมมันเป็น อ่าประหลอดเขียวนะครับ ปรับแสงให้ด้วย <laughs> รถกลายเป็นสีซีดเลย นะ ก็ดูบรรยากาศอย่างนี้ไปแล้วกันนะ ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน เอาเป็นมุมอย่างนี้แล้วกันนะครับ ใส่อินดี้นะครับ เพราะว่ารถบุ้งกีใหญ่ครับตัก เต็มเร็วนะฮะ เป็นงานขายครับนี่น่าจะเต็มแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ป๋าส่งสัญญาณแล้ว แล้วก็ ไปครับตอนนี้ก็ปลดระแนงข้างออกแล้วนะ หลังจากที่ลืมปลดระแนงใส่มาสองสามวันโอ้ ใส่เยอะกว่าคนอื่นครับ <laughs> เพราะว่าดินมันไม่ไหลออกเวลาใส่ วิ่งงานเหมา ของคนอื่นดินเขาก็จะไหลออกด้านข้างของผมไม่ไหลออกเลย อันนี้ก็จะสบายสบายหน่อยก็ใส่งานแค่ นี่ครับมันจะลื่นมันจะลื่น เอาเดี๋ยวรอรถ มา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  ให้รถมาก่อนครับที่หลบมันน้อย อ่า นี่หลบกันได้แล้วครับ ไปเลย มาดูว่าเราจะไปรอดไหม ตอนนี้เจ้าออยก็เคลียร์ลิงเส้นทางที่จะออกจากบ่อนะครับ แจ๋วเลยทำทางต้องทำให้กว้างๆอย่างนี้ครับ มันจะได้มีทางเลือกนะ ทางเลือกที่จะ เบี่ยงกันแล้วก็ เลือกที่จะ หลบที่มันหล่ม ที่มันจมนะ วันนี้เราก็มี เจ้า เอ็ม เก้าพัน นะครับจอด อยู่ที่นี่เป็นตัวช่วยเรา ดูผมจะออกรอดไหม เพราะว่านี่ขึ้นหนึ่งมานะฮะรอบเฟืองเร็ว นี่ดิตรงนี้เลยครับตัวปัญหาเลยนี่ตรงนี้แหละปัญหาเลยแหละ จะรอดไม่รอดก็ตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็ฟื้อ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  โอ้เกือบไม่รอดครับพี่น้อง โอ้ยขี้หดตดหาย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจอดรอทีมงานครับจอดรอทีมงาน นะพอเราเป็นคนใส่ดินมาคันแรกเราจะไปดูว่าจะมีใครรอดไหม โอ้ ดูสภาพอินดี้ตอนนี้ครับดูไม่จืดเลยครับ อินดี้เรา โอ้ย <laughs> แจ๋วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันครับ ตอนนี้ก็ มากัน ห้าหกคันแล้วครับ ก็เหลือ เสียอุนะฮะ เราเสือโกกดำซิ่งแล้วก็เสียโจ นะครับ เจ้านโมนะครับยังไม่มา ในวันวันนี้มี รถแรงเรามาด้วยครับรถแรง รถแรงครับ แรงแต่รถครับคนไม่แรง ใครเมียครับหรือแต่ของครับ ครับเองโอ้ยจอดอยู่นี่แล้วดีป่ะขาอ่อนดิ ขาอ่อน นี่ครับถ้า ถ้าออกมาได้นะถ้าออกมาได้นี่ แลกกันเลย กับล็อกในตำนาน
โอ้ยมันบ่ได้ยากมันบ่ได้ยาก
ฮะ
มันบ่เอา
บ่เอาเล่นบ่
มันจะเอาที่หา
โอ้โอ้เอาเสียวซีรี
แมน
เรียบร้อยครับเป็กอนุชิตจะรอดไหมจะรอดไหม มาดูกันว่าจะมีคันไหนจบชีวิตณหลุมมรณะตรงนี้นะครับ
มึงบ่เหยียบทรงมึงเว้ยมึงไปหยองมึงก็รถแห่งไฟฟ้ารถเพิ่น
อืม อืม มันต้องส่ง สับสองมาเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะรอดไหม
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
เยียบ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  อืม ต้องเหยียบครับต้องเหยียบฮะรถรอบเฟืองไวต้องเหยียบครับตรงนี้ต้องเหยียบฮะ ถือว่าล้างหน้าให้เพื่อนด้วยครับเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะโอ้ นี่ นี่
ว่ากู
เออเรียบร้อยครับออกมาได้เรียบร้อยเอาลายต่อไปครับลายต่อไป
เซนจอน
มาแล้วครับเซนจอนเรา แต่คันนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับกับ เครื่องใหญ่ๆนะครับสองร้อยสิบนี่ไปสบายๆ <laughs> ว่าไม่รอดแน่เลยว่าเหี่ยวเนี่ย <laughs> อุ้ยมาได้เว้ย เอาเอามา ไม่เป็นไรครับรถไถวิ่งตามตูดครับ โอ้ สาวแอมไปใช้สมือสาวแอม
ที่บ้านที่บ้าน
โอ้ เรียบร้อยครับนี่แหละครับจุดจบของไม่ ของการไม่เหยียบส่งครับ เอาเอายังดิ้นอยู่สู้ครับสู้ครับไม่ยอมครับไม่ยอม สู้ใจขาดเลย วันนี้ต้องมีแน่นอนครับว่าใครต้องแหนบหักแน่นอนละสักคนหนึ่ง
ไปลองครับเนี่ย
อืมฮะ
ฮะอยากยอก็ดำมาครับ
บ่
เออ เอฟซี เอฟซีของงบ
บ่ เอฟ ซี มุกบ่
เอฟซีของงบ
โอ้ เย้บ่ส่งมันต้องส่ง เออ โอ้ยว่ารถออกเป็กขี่ไล่เลยนี่บนทรงเว้ยแห้งออกเป็กอีกรถคันนี้
มาเกียร์หนึ่งไว้กับพี่เก่าสอง
ส่งตอนนี้บ่ท่านดอกส่งตอนนี้บ่ท่านแล้วเรียบร้อยครับ ก็จบ สงสัยต้องเสียดากแล้วครับ เสียดากแล้วนี่ครับ
โอ้ย
อ้าว ต้องสโล
รถเฮามันคอยกว่าหมูอยู่เด้
สโลแดงครับเจอสโลแดงซะหน่อย
ไปไปแล้วว่าข้าขึ้นดิ
ฮะ
ไปเฮ็ดไป
กาวยางท่าที่ล่ะ เออมันยังเศร้าลื่น
โอ้ย
เอานี่ เอา
แพ้
เสียเสียตูดเป็นคันแรกครับเสียตูดเป็นคันแรกแล้ว
รับเข้าสู่ช่องยูทูบที่เดือดสายล็อก
เรียบร้อย เรียบร้อยฮะเรียบร้อย
มาดู
โอ้
รุ่นนี้
โอ้
เป็นจ่าครับ
อันนี้มาจากไหนอีกแล้วครับเนี่ย โผล่มาจากไหนไม่รู้ โอ้ตายตาย มาถึงก็มาอะไรก็ไม่รู้ล่องล่องแร่งแร่งอยู่แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูสายสายล่องแร่งฮะ สายล่องแร่งได้นี่ เหมือนสายรองพี่บูลสายล่องแร่งครับ อ่า เอามาดูสายหอนครับสายหอนนี่ออกออกอาการตั้งแต่ขึ้นเวทีเลยนะสายหอนเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลยครับสายหอน
เกียร์โตบอกเลยเกียร์โตบอกเลย
อีกหน่อยก็จะเป็นสายล่องแร่งแล้วครับเนี่ยออกอาการได้เห็นตั้งแต่วิ่งเข้าบ่อแล้วครับ <laughs> ทีมงานสายหอนนะ
ดูนี่ก็
เอา
เสียงแห่งเมืองหลวงเสือโก้กมาแล้วครับ
มาดู ล็อกในตำนานครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นมาโอ้ยว่าเป็นไซเกียร์ซี่บุญประมาณน่ะนะ
เป๋ซ้ายเป๋ขวามาแล้ว โอ้
เกียร์สองเนี่ยพี่
<laughs>
เป๋ซ้ายเป๋ขวามาแล้ว
เกียร์หนึ่งเร็วกว่าของพี่ผมเลยเพื่อสิบเอ็ด
นี่ครับ โอ้ย
ขอให้ทีมงาน
กระบะเราหน่อยว่าเป็นไรดอกโอ้ย
นครเราเสือโก้กจงโชคดี
เต้นโด่งๆมาเลยพี่น้อง
เกียร์หนึ่งเนี่ยนี่ว่าแม่นเกียร์สองเนี่ยเกียร์หนึ่งเนี่ยนี่บอกบอกเลยว่าเกียร์หนึ่ง
สาม สองหนึ่งไปโอ้ขาวมาแล้วบุญ
ขึ้นสู้ฐานแล้วบอกขึ้นสู้ฐานแล้วดิ
โอ้
ภาคนะแม่ภาคนะแม่ภาคภาคบังไฟนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่
ภาคบังไฟภาคภาคบังไฟน้ำตัว
สู้
โอ้ยแตก
โอ้
แตกกลางไม่หา
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบ่ยอมครับบ่ยอมถอยหลังอยู่
เดี๋ยวเราจะเฝ้าดันในเพิ่นดินก่อนมันอยากดินนั่น
เอา ที่แรกป๋าจอยว่าสิเปลี่ยนกับซีรีส์ว่าบ่เปลืองน้ำมันมื้อนี้แล้วล่ะครับเราสิเปลี่ยนใจไหมเราสิบ่เอา เออเพราะว่า ใส่พลังหลายครับน้ำมันเมิดหลาย เอาสายดันเข้าซอยแล้วครับ มา มาแล้วครับมาแล้วเอามาแล้วครับมาแล้วโดดดงดงมาแล้วโอ้ เอ้ยเอาล็อกในตำนานนะโอ้
เหมือดบ่เหมือดแต่มันหมื่น
ไก่ย่างครับไก่ย่าง กำลังถึงเนี่ยรถคันนี้กำลังถึงครับแต่ว่า ทางมันลื่นครับทางมันลื่นนะแล้วมันเป็นตมครับ อันนี้ก็ เขาทิ้งไว้เหลืออยู่คันเดียวครับอีกสองคันรถเสียโจกับเสียอุไป กลับไปบ้านครับไปดูงานนะ นี่ เดี๋ยววันที่สามก็จะกลับมารับกันแล้วก็มางานบุญฮะงานบุญ meeting สายบุญนะครับ โอ้ เดี๋ยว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 ถอยถอย ถอยมีแรงส่งถอยมีแรงส่ง เอาบ้าบ้าเย็บเย็บ เออเอา เอารถไถหมดก่อนเอา เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้รถไถแลนหนีรถ โอ้คลิปนี้หาฮะคลิปนี้หารถไถจอดรถวิ่งหนีครับ โอ้ ล็อกในตำนานเราครับ ฆ่ายุงครับปราบยุง
อ่ายุ่งไล่หลายบ่
ไปไปไป
ไล่หลายบ่
ไปไป โอ้ โอ้ คนขับรถไถถึงก็จอดรถวิ่งหนีเอา
ผมสายโอ้มันสายมาเดี๋ยว
เอาเอาหลบสายหอนสายหอนกำลังมา
มาดูรถไอ้ข้าว
จบชีวิตสายหอนแล้วฮะเรียบร้อยโอ้เกือบโอ้โตผมก็เกือบเรียบร้อยกันครับ ไม่สิพาปิน โอ้วสันว่าเจ้าของเพิ่นโอ้โอ้วสันโอ้
ยับ
อืม
ยับ
โอ้โอ้วสันเพิ่นว่า
สบายครับสบาย
พูดแล้วพูดแล้วรถเพิ่นขึ้นได้เพิ่นสบายสบายเพิ่นว่า
สบายแปดร้อยร้อยโลไม่มีปัญหา
นี่ละสิมีปัญหามองชะลอยบักออยลบ <laughs> เอาเอาหัวเป๋เขาป้าไปแล้วครับ
สบาย มาเลย
อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะฮะ เรียบร้อยครับเสียตูดเหมือนเดิมฮะเสียตูดไม่รอดแน่นอน
ไม่เสียครับผม
โอ้ยตาย โอ้ยเพิ่นมีการชี้แนวทางให้ โอ้ยตายแล้ว ตายตายโอ้ยโทษคนบอกทางครับโทษคนบอกทางยังสิเย้
เย้ยับจะนับ
โอ้ยตายตายตายเอาเย็บ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอาไป เย็บเย็บ <laughs> เต้นไปคือกบเลย วนวนวนไปเลย
สองสามเลยสองสามเลยไปเลย
อืม เอาไปแล้วครับ อำพลน้อยร้อยลีลาครับ อืม ไปแล้ว เอ็น พี อาร์ ร้อยเจ็ดห้า
โอ้ย
ปล่อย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 มัน้ไหล
โอ สายควันครับสายควัน สายควันนะสายควันนะสายควันเราไปแล้ว กำลังเหลือล้นนะครับคันนี้ร้อยเจ็ดห้า
เฮ้ย สกีไปเลยสกีไปเลย
ไปแล้วครับ
อาสลับ
นี่ครับ
มาอย่างดีโต๊ะปุกเลย
ท้ายคลิปท้ายคลิปเรามาถามน้องเขาบอกว่าอยากได้รถดำครับ ดู
เดี๋ยวก็มีคนสนับสนุนอยู่ได้ป่ะเนี่ย
เห็นรถดำแล้วอยากได้รถดำนี่
เดี๋ยวเขาก็มาสนับสนุนกันใหญ่หรอก
อืม อืมอยากอยากจะได้รถดำมาขับครับพ่อบอกให้ไปทำงานไฟฟ้าไม่เอาครับ น้องเขานี่ มี เน็ตไอดอลก็คือมุกน้อยนะครับ แล้วก็พวกน้ำฝน น้องนุ่นพวกนี้ครับ เห็นเห็นรุ่นพี่นะทำ ก็อยากจะ อ่าได้รถดำจะเอาแบบแต่งเลยบ่ เอาแบบแต่งเลยคือแบบสาวมุกเลย เอาแบบแต่งเลย นะครับก็ ท้ายคลิปเรานะครับก่อนที่จะจบคลิปไปแล้วครับสายลั่นนะครับ เอามาดูมาดูมาดู โอ้ยบ้าพลังครับบ้าพลัง <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ